บอย พิษณุ สร้างฝันของตัวเองให้เป็นจริงกับบ้านหลังหรูสุดอลังการ บอกไว้อย่างน่าประทับใจ อะไรที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นไปได้ นี่เรามาไกลมากจริงๆ ถือเป็นความภาคภูมิใจสุดๆ ของนักแสดงนักร้อง และพิธีกรคนดัง บอย พิษณุ ที่เจ้าตัวได้สร้างบ้านหลังงามสุดอลังการ จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องบอกว่าบ้านหลังดังกล่าว เจ้าตัวย้ายมาอยู่พร้อมกับภรรยาสักพักแล้ว แต่ทุกวันนี้บอยยังบอกว่า ยืนมองบ้านทีไรยังต้องถามตัวเองว่า นี่ฝันอยู่หรือเปล่า เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะได้จริงๆ บางครั้งตื่นมายังคิดอยู่เสมอว่า ฝันหรือว่าเป็นจริง อะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นไปได้ นี่เรามาไกลมากจริงๆ บอกเลยว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านสวยทุกมุมจริงๆ ทั้งหมดมาจากความตั้งใจ ความขยัน บวกความสามารถ ฝันจึงเป็นจริงได้ หลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีอีกครั้ง พร้อมกับบอกว่าบ้านหลังใหญ่ต้องมีเด็กน้อยมาวิ่งเล่นแล้ว กองเชียร์ยังเป็นกำลังใจให้มีเบบีน่ารักๆเร็วๆนี้นะคะ